สวัสดีครับ เก็บกลับนะครับเช้านี้ ดักไว้ก็ดักตาม นานะท่านผู้ชม ส่วนเหยื่อที่ใช้ก็ เป็นปลาเกลือเหมือนเดิมครับ แต่ไม่ใช่ปลาจี้ปลาวงนะ อู้ มีรันเฉย นี่ ดูหลังนี้บ้างครับ หลังนี้กลับหาย เอาแล้ว ผมวางไว้นี่เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตแหวกหาก่อนครับ ไม่เจอท่านผู้ชม ไม่น่าลากไปไกลได้นะ แต่หลังนี้ผมไม่มีเชือกเลยครับ ดูทางที่มันเดินดิ นะครับ แต่หลังนี้ หลังนี้ก็ไม่ลั่น แต่เหยื่อหาย ไม่น่าไปไกลนะ ดูรอยขุยหนูครับ หนูน่าจะไซส์ดีเลย แต่หลังนี้ไม่ลั่น เมื่อกี้ผมเก็บไปแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดู โอ้ แล้วมันใกล้บ้านเขาด้วยครับ ไปดูข้างในก่อนดิ หลังเมื่อกี้ไม่น่าจะใช่คนนะครับ คนไม่น่าจะเอาไปหรอก ผมว่าน่าจะเป็นหมา แต่จำได้ว่าจะเป็นอีแปะเลยครับหลังนั้นนะ นี่นะท่านผู้ชมที่ดักไว้ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันครับว่าเข้าขนาดไหน เพราะมันเป็น ร่องมะม่วงร่องมะม่วงอย่างนี้ แล้วมันปักถงไว้ต่ำซะด้วย เดี๋ยวยังไงเราค่อยเดินย้อนมาดูครับ เดี๋ยวไปเก็บเกาะนี้ก่อน เพราะเกาะนี้ดักไว้ที่ครับ เนี่ยเห็นไหมเวลาดักก็จะอยู่ข้างหน้าครับ แต่เวลาเนี่ย มันจะเป็นคะนานี้ คะนาร่องมะม่วงครับ ถ้าเราเดินกลางป่าข้าวเขาเลยมันก็จะย่ำข้าวเขา เราต้องเดินไล่ทีละร่องครับ เหมือนตอนที่เรามาดักกันแหละ เห็นธงขาวๆอยู่นะครับ แต่ตรงนี้ยังไม่ถึงนู้นแหละประมาณปลายๆแล้ว อ่ะ ดูหลังแรกบ้างครับ ไม่ใช่หลังหลังแรกอะ นั่น โอ้หลังนี้พลาด ตีไม่อยู่ ดูทางมันดีมากเลยนะเดินแบบ เป็นร่องเป็นร่องป่าข้าวไปเลย อดครับหลังเนี้ยไปต้องเดินเข้าทีละร่องครับ แล้วก็จะครบร่องจะบคุณเด้ แต่อีโซนเนี้ยปักกระดาษไว้ต่ำมากเลยน่าจะเป็น ร่องฝั่งป่าผักบุ้งแหละทางนู้นอ่ะ ข้าวเขาเหลืองเลยครับเดี๋ยวจะไปเหยียบของเขาไม่ได้ เดี๋ยวเขาเห็นเขาจะว่า ยังไม่ได้ตัวแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เนี่ยอู้ยมันน่าเอาดีแท้ๆนะ ดู นี่เห็นไหมรอยมันเดินอะ เนี่ยครับ ทางมันก็ดีนะนะ ไม่ลั่นอีก อะไรวะ โอ้ แหวสละมั้งเหยื่อปลาจีบวะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ปลาจีบครับปลาเกลือ หลังนี้เรียบร้อยครับนี่ มาแล้วหนึ่งตัว นี่ครับ เป็นปลาช่อนนะท่านผู้ชมแล้วเราก็มาหล่นไฟเหมือนปลาวงนะครับ นี่ถ่ายสวยอยู่ ไอ้พุก นู่นน่ะแล้วก็มี ฝั่งคะนาโน่นอีกหลังนึงแต่ลองเดินเดินไปไล่ไล่ทีละคะนาครับ ปัญหาของมันคือจะเหยียบข้าวเขา มาดูเกาะนี้บ้างเกาะนี้อัดไว้ที่ยิบอะ ดูนี่มั้งครับอัดที่ยิบก็จะได้ตัวไหม ที่อย่างนี้ลั่นพลาดนะหาเฮ้ย ดูเหอะทางโคตรดีเลยอะ แล้วผมดักไว้นี่ครับ ดูดิ เป็นตะบ่วงมาคล้องใช่เนาะ นี่มันติดขี้ยานะเหรอ ดูว่าขุยแต่ละขุยอะโอ้ย มาดูหลังนี้บ้าง หลังนี้โอ้โหมอมเลยครับ <coughs> ดูมันเปียกแฉะเลยนั่น เดี๋ยวไม่คิดว่าเป็นปลาช่อนเลยนะ นี่ ถ่ายดีด้วย ดูนี่บ้าง ตัวเมื่อกี้เล่นขี้โคลนเละเลยครับ <laughs> หลังนี้ยังไม่ตายท่านผู้ชม ตัวไม่โตเท่าไหร่ครับ หนูพุกรุ่นๆ แต้มที่สามมาแล้วครับ หลังนี้ ลั่น โอ้ย หนูน้อย อุ้ย ไม่น้อย พุกรุ่นๆครับ นี่ ไป ใกล้จะหมดแล้วขนาดนี้ หลังนี้เก็บไปแล้วครับ เมื่อกี้ลองเดินย้อนเพื่อหลง ดูหลังสุดท้ายตรงนี้ หลังนี้ก็ไม่เหลือครับ แปะ ดูทางเดินเกลี้ยงเลย แต่อีตรงนาที่ว่าตรงนั้นน่าจะเป็นไอ้แผงไอ้แปลงเลยครับ นี่ครับ สายสวยอยู่ เนี่ยเห็นไหม แล้วเราก็มาลนไฟอย่างงี้ครับ อ่ะ หมดละ ทีนี้ก็ข้ามไป ฝั่งนู้นบ้างครับ ฝั่งนู้นก็ดักหางหลังอยู่ เหลือไม่เท่าไหร่แล้ว ไป อุ้ย เดินจนเหนื่อยแล้วท่านผู้ชม วนไปวนมาครับ ที่ตอนมาดักมันก็ ไม่นั่นซะด้วย เออ ให้มันได้หนูมั้งดิ <laughs> นี่ครับ ตัวนึง แต่อันนี้ลองเป็นขี้ใต้นะ ที่ว่าขากลับไว้เหมือนทุกครั้งเลยครับ เนี่ย เออ ว่างๆ ถ้าเขาไม่เกี่ยวหน้าขี้ใต้มาลงเนี่ย มา ดูหลังนี้มั่ง มองหาคณะข้างๆครับ ไม่ลั่น เราอุตส่าห์ดักตามรอยกัดแล้วก็วิ่งตามรอยร่องครับ ร่องของนาย ผมว่าน่าจะหมดแล้วครับ และหลัง หลังแรกที่เข้ามาปุ๊บ หายไปหลังนึงยังหาไม่เจอเลยเนี่ย ยังไงลองวนไปดูขากลับครับ มาท่านผู้ชมขอสรุปผลงานเลยครับ อันนี้ ไซส์นี้ก็ไซส์สวยอยู่นะสองตัวเนี้ย แล้วก็ อันนี้สามสี่ห้าหก หกตัวครับวันนี้ ไปเดี๋ยวยังไงก็ขอไปหาอีหลังข้างหน้าตรงนี้ครับ แล้วก็จะลองเดินเช็คดูสักหน่อยเผื่อหลง เสียดายกลับครับไม่เสียดายหนูหรอก ไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ